คนทอดไข่ ไข่พระจันทร์เสี้ยวของอีเวิล อันนี้นางแจ๋ว นางแจ๋วทำ
ค่ะ
เขาเรียกอะไร แซนด์วิช
โควิดค่ะ
ทำต่อไป
เฮ้ย อะไรวะ ไม่ได้เข้ากล้องเลยอะ มาซูม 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 ฝีมือดิฉันค่ะ ทานี้นะคะ เก้าแผ่นค่ะ
โอ้โห ต้องใช้ฝีมือด้วยเหรอ
ก็ทำอย่างนี้นะคะ เอามาประกบ มันจะยากที่สุดค่ะ ขั้นตอนนี้ ประกบกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ย
เออ อันนี้บุมบาม อุ้ยหอมมากเบรกฟาสต์ เล เย็นฟาดฟักผัด ฟอกฟัด อุ้ยยังกะอุ้ยแต่จานไม่ได้แต่หน้าตานี้ได้นะคะขอบอก
สวยเหมือนคนทำปะ
โอ๊ยแต่วันนี้คนทำเดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวยังไม่เอาหน้า
อย่าถ่ายหน้าคนท
กูรู้แล้ว อันนี้คนขับรถ <coughs> ไม่ใช่ ว้าวว้าวว้าวหอยอยู่ไหน
ำหอยยังไม่เสร็จหอยมื้อกลางวัน นี่กินมื้อเช้านี้ไปก่อน
อันนี้ อันนี้หน้าหน้าคนโดน จุดจุดจุด
โอ้พี่แป้งไม่
อันนี้ก็จะเป็นคนอะไรโรคติดต่อต่อไป
ไม่มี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  รู้จริง
อุ้ยหอมอ่ะ
เนาะน่ากินนะ
อยากจะสี่มิติจังเลยอันนี้อะไร
นั่นที่เหลือมันบด
เฮ้ยไป
นี่ครบยังเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรของมึง
อันนี้ลูกพี่ใหญ่จะแอบมาถ่ายตอนหลับซะหน่อยแต่ว่าดันตื่นแล้วก็สวยไปแล้วชิ บอกไม่สวยกูก็โดนเด็ อีอ้วน
หมดแล้ว
โหเขาไม่ให้ถ่ายหน้า
อย่าถ่าย
เขาไม่ให้ถ่ายหน้าค่ะคุณ
แม่ครัวน่ารักแม่ครัวนะ
โอ้ยหน้าหน้าตีนหน้าเซ็งว่ะ อันนี้อะไรคะ
ไม่มีเลยค่ะพี่หมด
ว้า ว
ไส้กรอกอีสาน
ไม่มีค่ะ
นี่ไปอยู่ด้วยกันปะ นี่เขากำลังจะอ้าปากนะ
จริงเหรอ
อาถ่ายต่อเซ
ไม่ ไม่ถ่ายก็ไม่มีเขา
งั้นกูไม่ถ่าย
สุเนศใหม่หน่อยสิ
วิดีโอนะคะ
ขอลองทำหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องค่ะ
โอ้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 โอ
ถ้าจะทำแค่ถ่ายรูปไม่
้ยกลัวจะได้
กันซีน
ต้อง
กิน
ด้วย
อ่ะไปดูไข่คู่รัก
ถ้าจะทำแค่พับถ่ายรูปไม่ต้อง
ไข่ทอดคู่รักไข่ทอดคู่รัก ใช่ ไข่ทอดคู่รักค่ะ
อุ้ยทำไม
มันจะเละแล้ว
น้องบุตรคะไข่ทอดจัดพระจันทร์เสี้ยวตรงไหนคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวแค่นี้ค่ะเดี๋ยวแค่ยี่
อ้าวนี่กูเห็นทอดตั้งยี่สิบนาที
อันนี้ไม่ใช่ของหนูนะ
ลูกเดียวเองเหรอ
ของมึงไอ้ไปกูตัดสินให้มึงแล้ว
หนูบอกว่าหนูเอาไม่สุก
มึง มึงโดนพิพากษาแล้ว อันนี้วิวข้างนอกค่ะแอดฟอร์โอ้ยนี่ปวกค่ะ